ศึกมาครุกไทยรุ่นสุดยอดเซียนนะครับรอบชิงชนะเลิศหมากไม้ประดูอาจารย์ไพโรธนะครับหมากไม้พยางนิ้วดำอาจารย์นกกระจิบอาจารย์โรธนะครับเปิดเบี้ยชฉสี่อาจารย์นกกระจิบตั้งรับด้วยเบี้ยตัวนี้ครับอาจารย์โรธปูเบี้ยคู่อาจารย์นกกระจิบนะครับพัฒนามาขึ้นมา อาจารย์โรดพัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้าขวาอาจารย์นกกระจิบเปิดเบีย้ยตัวนี้ครับอาจารย์โรดขึ้นเม็ดอาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นไปเม็ดขึ้น โคนขึ้นครับอาจารย์ต้องกระจิบปูเบีย้ยขึ้นมาขึ้นมาเม็ดขึ้นครับเบีย้ยตัวนี้นะครับเปิดขึ้นอาจารย์ต้องกระจิบขึ้นโคนโคนขึ้นโคนขึ้นครับ อาจารย์ไพโรจนะครับขยายโคนอาจารย์นกกระจิบเดินโคนขึ้นขุนขึ้นนะครับเป็นขุนวางในทั้งคู่อาจารย์โรดนะครับแปรขบวนด้วยเบี้ยบ่อพรางอาจารย์นกกระจิบนะครับทิมสูงไล่เม็ดอาจารย์โรดทิมเบี้ยไล่ม้าอาจารย์นกกระจิบดึงม้าถอยกลับมา ที่งอแปอาจารย์โรดนะครับเลือกใช้เม็ดกินแรก2เบีย้ยอาจารย์นกกระจิบกินขึ้นไปอาจารย์โรดนำม้ากินเข้ามาอาจารย์นกกระจิบกินตัดเบีย้ยครับอาจารย์โรดกินแรกอาจารย์นกกระจิบเดินเบีย้ยไล่มา้าอาจารย์โรดดึงม้าถอยกลับตาเดิมจะเห็นว่าท่านอาจารย์ทั้งสอง แม่นรูปมากนะครับอาจารย์นกกระจิบนะครับยอมที่จะให้อาจารย์โรดปูเบีย้ยกลางกระดาษนะครับอาจารย์นกกระจิบกินเบีย้ยตัวนี้ยอมเป็นเบีย้ยสอนอาจารย์นกกระจิบต้องการชวนท่านอาจารย์โรดนะครับใช้ความคิดเห็นสู้กันนะครับอาจารย์โรดเดินเบีย้ย ปูเป็นเบี้ยเรียง3มนะครับอาจารย์้องกระจิบพัฒนาม้านะครับขึ้นเป็นม้าซ้อนกันนะครับอาจารย์โรดนะครับต้องการชิงจังหวะเข้าทําก่อนนะครับยอมใช้เบี้ยไหนกินออกนอกเพื่อดึงให้เรือนะครับได้ขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบกินอาจารย์โรดนำโคนนะครับบุกเข้ามาอาจารย์นกกระจิบนะครับหลบเรือก่อนเลยนะครับจะได้ไม่เสียจังหวะอาจารย์โรดนำเรือยอนะครับมากดต่อขุนอยู่ตากดอดขนมหวานนะครับ อาจารย์ลกกระจิบหลบขุนอาจารย์โรดนำคนบุกเข้ามาอาจารย์ลกกระจิบหลบขุนให้ปลอดภัยครับอาจารย์โรดนำเรือที่งอนหนึ่งนะครับมากดกินเบี้ยอาจารย์ลกกระจิบ ต้องตั้งรับก่อนนะครับจังหวะช่วงนี้นำเรือมาผูกครับอาจารย์โรดเดินเบี้ยริมขึ้นมาเมื่ออาจารย์นกกระจิบตั้งรับแล้วนะครับหาทางตอบโต้อาจารย์โรดนะครับด้วยการขยายโคนออกไปริมข้างครับจังหวะขยายโคนนะครับจังหวะนี้จับตาดูให้ดีๆนะครับผม นี่คือแนวทางการบุกโจมตีหมากไม้ประดูนะครับจังหวะนี้อาจารย์ไพโรธนะครับเลือกจังหวะนี้นะครับอาจารย์ไพโรธนะครับ นำเรือจากขอหนึ่งไปผูกเบี้ยไว้อาจารย์นกกระจิบขยายม้าขึ้นครับชอช้างหกหมากเกมนี้นะครับรูปทรงนะครับหมากฝ่ายดำนะครับมีกองกําลังทางด้านปีกซ้ายนะครับจะบุกเข้าไปทางขวา ของหมากสายแดงส่วนหมากฝ่ายแดงนะครับมีกองกําลังทางด้านปีกซ้ายจะบุกเข้ามาทางด้านปีกขวาของหมากดํานะครับถือว่าเป็นรูปที่น่าสนใจอย่างมากนะครับอาจารย์เพโรดนะครับขยายม้าขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้าไปครับสังเกตนะครับว่าในหลายๆเกมที่เราได้รับชมเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบท่านจะเดินโคนเก่งมากๆนะครับโดยเฉพาะโคนที่ออกริมข้างนะครับอาจารย์โรดนะครับดึงม้าตัวนี้ถอยลงไปที่งอสองนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับนำเรือไปกดต่อขุนจังหวะความเป็นมือนำตอนนี้อยู่ที่หมากดำแล้วนะครับอาจารย์โรดนำขุนขึ้นมาอาจารย์นกกระจิบนะครับนำโคนเข้าไปแลกอาจารย์โรดหลบโคนขึ้น จังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบโชว์แต้มนำเม็ดนะครับโยนไปให้เบีย้ยกินเพื่อซื้อทางหมากจังหวะเม็ดแต้มนี้ถือว่าเป็นจังหวะทําให้สถานการณ์ของหมากดําได้เปรียบหมากไม้ประดู่นะครับจับตาดูจังหวะการเดินเม็ดแบบนี้ให้ดีๆนะครับถือว่าเป็นจุด ที่ทำให้อาจารย์นกกระจิบได้เปรียบในเกมนี้นะครับเพราะเป็นการทำลายเบี้ยเรียง3ของอาจารย์ไพโรจน์นะครับอาจารย์ไพโรจน์นะครับเลือกที่จะเดินเบี้ยมาไล่มาตรงนี้เป็นความคิดเห็นนะครับผมไม่มีผิดถูกนะครับเพราะว่าสถานการณ์ในการแข่งขันจริงๆก็ มีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องมีความกดดันนะครับผมอาจารย์นกกระจิบนะครับเลือกนำมัดตีลุกครับอาจารย์โรดหลบขุนอาจารย์นกกระจิบนะครับนำโคนขึ้นยอมเสียเบีย้ยตัวนี้นะครับ ก็เหมือนเป็นแต้มหลอกนะครับถ้าโคนกินนะครับม้าจะตีลุกคาดนะครับตอนนี้นะครับจะเห็นว่าทางเม็ดนะครับไม่มีเบี้ยไล่นะครับจะเห็นว่าเป็นร่องเลยนะครับผมดังนั้นทางหมากอาจารย์ลกกระจิบได้เปรียบนะครับ อาจารย์ไพโรธเห็นสถานการณ์ไม่สู้ดีนักนะครับจึงพยายามที่จะตอบโต้อาจารย์นกกระจิบนะครับด้วยการนำโคนนะครับกินเบี้ยเลยมาดูว่าแผนที่อาจารย์ไพโรธวางไว้คืออะไรนะครับอาจารย์นพกระจิบใช้มะกินเบี้ยรุกครับ ขุนหลบม้าถอยมากินสิ่งที่อาจารย์ไพโรธมองไว้นะครับก็คือเบีย้ยตัวนี้มาคร่อมอาจารย์นกกระจิบนะครับแก้เกมด้วยการหลบม้านะครับถอยมาตานี้ อาจารย์ไพรโรธนะครับกินโคนหงายเกมนี้ก็ทำให้อาจารย์ไพรโรธเป็นรองเม็ดหนตัวนะครับก็ต้องหาเสมอให้ได้นะครับผมอาจารย์นกกระจิบดึงเม็ดมากินอาจารย์ไพรโรธนะครับแลกมาเพื่อหาเสมอแล้วครับอาจารย์นกกระจิบกิน จังหวะนี้อาจารย์ไพรโรจน์นำโคนนะครับขึ้นมาอาจารย์ลระจิบมนะครับนำม้าที่งอเจ็ดขึ้นไปตีรุกครับขุนลงตานี้ครับตีรุกอีกครับขุนหลบาตานี้นะครับให้ปลอดภัย อาจารย์ลอกรรจิบนะครับนําโคนนะครับบุกเข้าไปอาจารย์ไพรโรดเดินม้ามาตานี้ครับอาจารย์นกระจิบใช้ม้าบุกขึ้นไปย่อสี่ อาจารย์ไพโรธเดินม้าจากงองู2นะครับขึ้นมาชฉ3ต้องการจะแลกมา้าอาจารย์นกกระจิบนะครับตัดสินใจกินแรกทันทีมาลงไปกินครับ แซมแสบของเกมนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยตัวนี้ไล่โคนครับบังคับอาจารย์ไพโรต้องนำม้านะครับมากินแรกเป็นแต้มบังคับนะครับกินรุกแล้วทำให้อาจารย์นกกระจิบนะครับได้โอกาสนำเบี้ยนะครับขึ้นไปกินผูกกันนะครับจังหวะนี้นะครับ ถ้าโคนนะครับเข้ามากินจะถูกเบี้ยงหงายแล้วโคนจะถอยกลับลำบากนะครับอาจารย์ไพโรธก็เลยเลือกนำโคนนะครับบุกเข้ามาตานี้อาจารย์นกกระจิบหงายมาถึงตำแหน่งนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบได้เปรียบเบี้ยงหงายนะครับแล้วก็เม็ดถ้าไม่ผิดพลาดอะไร สามารถที่จะเบียดหมากชนะปลายกระดานได้นะครับมาลุ้นกันต่อนะครับอาจารย์ไพโรธเดินเรือจับกินโคนโคนมาตานี้ครับอาจารย์ไพโรธนำเรือนะครับมาที่กอสอง อาจารย์นกกระจิบเดินเรือไปจับกินเบียย้ยอาจารย์โรดเดินเรือนะครับจับกินโคลบ้างจังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบโชว์แต้มการสรุปหมากปลายกระดานนะครับยอมเสียโคลน,นะครับ ด้วยการใช้เบี้ยงหงายนะครับเข้ามากินไล่โคนของอาจารย์ไพโรธโดยอาจารย์นกชระจิบจะต้องมองว่าสามารถที่จะบีบกินเบี้ยตัวนี้ได้นะครับจังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่สำคัญมากนะครับเบี้ยงหงายกินตัวนี้นะครับนะครับนี่คือเป็นการสรุปมาก นะครับต้องเห็นว่าสามารถชนะปลายกระดานได้อย่างแน่นอนนะครับจึงต้องเล่นแต้มนี้นะครับอาจารย์ไพโรตีรุกขุนขึ้นเรือกินสิ่งที่อาจารย์นกกระจิบได้มองเห็นและวางไว้นะครับก็คือเรือแต้มนี้ครับจับกินเบี้ย เบีย้ยขึ้นเบีย้ยหายกินไล่โคนโคนถอยลำบากนะครับอาจารย์ไพโรจน์นะครับจึงยอมใช้โคนนะครับกินแรกเลยเรือกินตีรุกครับ ขุนหลบขุนขึ้นเรืองอสี่จับกินเบี้ยริมอาจารย์ไพรโรธนะครับนำเรือไปผูกขุนขึ้นมางอห้าไม่กลัวว่าจะถูกแลกเรือนะครับเพราะว่าเมื่อเบี้ยไปหงายกลายเป็นเทียมนะครับ จะชนะด้วยเบี้ยงหงาย3ตัวขุนขึ้นมาเม็ดขึ้นเรือไปที่ยอหนึ่งนะครับอาจารย์ต้องกระจิบเดินเรือมาที่ชอช้าง4ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคการบีบหมากปลายกระดานนะครับศึกษากันไว้นะครับ ขุนมาเบี้ยตีรุกครับขุนจอสองเรือตีรุกขุนลงไปครับเพราะถ้าขึ้นมาตานี้นะครับจะถูกขุนนะครับเบี่ยงมาตานี้แล้วเตรียมนำเม็ดรุก ต้องนําเรือมาป้องกันนะครับแล้วก็จะถูกโยนเม็ดรุกพอเรือกินนะครับเรือดําก็จะตีรุกพอขุนลงไปเรือก็จะขาดนะครับถ้าขุนลงไปตานี้ติดนะครับเรือก็จะตีรุกตานี้ก่อนดังนั้นจังหวะเมื่อกี้ขึ้นมาไม่ได้นะครับจึงลงไปที่ฉอนหนึ่งอาจารย์นุกระจิบนะครับใช้เทคนิคการบีบเรือ บวกกับ2เบี้ยงหงายนะครับซึ่งอาจารย์นกกระจิบชำนาญในรูปนี้นะครับนำเรือนะครับมาที่งอ2ขังไว้ก่อนครับอาจารย์ไพรโรธเดินเรือขึ้นมาเม็ดขึ้นครับเรือออกมาครับ หงายครับแสดงว่าอาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าสามารถที่จะบีบชนะได้นะครับจึงยอมที่จะให้ถูกตีรุกนะครับเพื่อกินเบี้ยริมอาจารย์ไพโรธตีรุกครับขุนลงไปอาจารย์ไพโรตกิน เพราะว่าถ้าไม่กินนะครับก็จะแพ้ปลายกระดานได้นะครับก็ต้องกินไว้ก่อนนะครับจังหวะนี้ขุนลงไปทีนี้จะเห็นว่าขุนของอาจารย์ไพรโรจนะครับจะถูกรุกจนนะครับผมต้องตีรุกก่อนครับ ให้เบี้ยงไายนะครับปิดขุนต้องหลบครับแล้วจังหวะนี้นะครับเม็ดนะครับไปผูกแล้วเตรียมที่จะดึงเรือนะครับลากมาแล้วก็เม็ดตีรุกนะครับแล้วเรือซ้ํารุกจนนะครับผมอาจารย์ไพโรจน์นะครับมองเห็นตําแหน่งแล้วติดแต้มนะครับติดแต้มถูกรุกจนนะครับจึงยอมแพ้ไปในจังหวะนี้นะครับผม เกมนี้เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมแห่งการชิงแชมป์สุดยอดเสียนนะครับเป็นเกมที่สมศักดิ์ศรีของท่านอาจารย์ทั้งสองนะครับผมมือหนึ่งมือสองของประเทศนะครับครูพงศ์ขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ลกระจิบและท่านอาจารย์โรธสะพานใหม่เป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านอาจารย์ทั้งสองได้แข่งขันในเกมนี้ไว้ทําให้พวกเรานะครับพี่น้อง F c ซนะครับซึ่งเป็น แฟนคลับของอาจารย์ทั้งสองนะครับได้มารับชมเกมนี้ได้รับความรู้ความสนุกสนานมีความเข้าใจในเรื่องรูปหมากม้ายงขวาเบี้ยบ,บ่อพรางมากยิ่งขึ้นนะครับ